สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ann Aphichat Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาในตอนไก่งวงสองวัฒนธรรมนะครับ ไทยกับอเมริกันนะครับผม กับมื้อนี้ผมกับสิพาทุกคนมาครับมาเฉลิมฉลองครับในช่วงเทศกาลกินไก่งวงของชาวอเมริกันนะครับ แต่ในฐานะที่เฮามาอยู่อเมริกาเนาะเฮาก็ต้องเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนะครับผมมื้อนี้ผมกับสิพาทุกคนมาอบไก่งวงนะครับโดยเอาไก่งวงของชาวอเมริกันนี่แหละครับที่ของเพิ่นใหญ่ๆนะครับตัวนี้กับประมาณ สิบกว่ากิโลนะครับก็จะมามักโดยสไตล์อีสานบ้านเฮานะครับผม ผมเตรียมไก่งวงมื้อนี้ครับสองตัวนะครับตัวใหญ่เฮาก็ซื้อตามร้านทั่วไปเลยครับก็ ใหญ่พอสมควรนะครับ โดยส่วนผสมของเฮานะครับที่จะมาทำกันในวันนี้ก็มี น้ำมันหอยนะครับผม กล่องนี่ประมาณสิบ สิบ สิบสองหรือสิบหกออนน่าจะสิบหกออนนะครับก็ใส่ประมาณเกือบเต็มนะครับแล้วก็จะมีใบมะกรูด ข่าตะไคร้นะครับ กระเทียม น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ผักชีนะครับผักชีเฮาบ่มีรากผักชีนะครับเฮาจะ ใช้ทั้งทั้งผักชีเลยทั้งต้นเลยนะครับผมแล้วก็มีใบเตยนะครับใบเตย แล้วก็ ใบตะไคร้นะครับเพื่อที่จะยัดนะครับเขาจะยัดเข้าไปในโตมันเนาะเขาจะยัดเข้าไปในโตมันแล้วก็ผมที่ใส่อีกอันนึงก็คือเป็นนมเป็นนมเป็นนมอ่านมนมสดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเขาจะมา เอ่อหมักเลยนะครับส่วนมากคนจะโขลกนะครับโขลกโดยใช้ครกนะครับแต่ผมจะใส่เป็นเครื่องปั้นเนาะผมจะใส่ทุกอย่างเข้าไปเลยแล้วก็ปั้นปั้นนะครับแล้วก็จะเทหมักเลยนะครับผม ครับผมกันในช่วงที่เอ่อเฮากำลังปั้นนะครับเดี๋ยวกะ ไก่งวงนี่เขาจะสามารถซื้อได้ทั่วไปนะครับช่วงนี้จะมี หลายร้านนะครับจะมีหลากหลายราคาหลากหลายใส่นะครับผม แล้วก็เฮากะเบิ้งนะครับตัวไหนที่เฮาคิดว่าเฮาจะเอามากินละพออิ่มหรือว่าจะเอามาเฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับก็ลองเลือกเบิ่งครับมีหลากหลายมากๆเลยนะครับก็นะครับฝากช่องนั้นนะครับผม ผู้ใดที่ยังไม่ทันได้กดติดตามนะครับก็ลองหาเบิ่งนะครับ search เบิ่งใน YouTube นะครับช่อง Ann Aphichat Channel นะครับผมก็จะ ทำคลิปต่างๆนะครับโอเคผมว่าโอเคแหละนะครับแต่ผมก็จะเททุกอย่างที่เขาปั้นลงไปเลยนะครับ เทเข้าไปเลยนะครับผม ครับผมเทลงไปเลยนะครับโอเคมีอะไรเขาก็ใส่ไปมันเบิดนะครับ ส่วนผสมที่บอกนะครับก็แค่ตัวเดียวนะครับเพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะใหญ่เนาะครับ ไก่งวงค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ โอเคนะครับเขาก็ เศร้าๆนะครับยี่สิบ ยี่สิบไปนะครับ <laughs> ครับผมเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะ ใส่น้ำมันหอยนะครับ ถ้าผู้ลงคนอยากให้มันเข้าเนื้อเขาก็สามารถใส่มีดปลายแหลมนะครับหรือว่าส้อมนะครับที่จะจิ้ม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 ลงไปเนาะแต่ว่าของผมนี่สิมัก ทิ้งไว้ประมาณห้าชั่วโมงหรือว่าค้างค้างคืนนะครับผม ใครที่ชอบชั่วคราวก็ชอบชั่วคราวนะครับแต่ผมชอบค้างคืนนะครับผม <laughs> ครับผม แล้วก็นี่ครับผมแล้วก็ผมก็จะใส่ใส่เอ่อ ซีอิ๊วขาวนะครับลงไปนะครับใส่ลงไปหมดเลยนะครับอย่าลืมนะครับ สิบหกออนนะครับของของถ้วยนี้นะครับ เพราะว่าผมตวงไว้ให้หมดแล้วนะครับก็จะพอดี ครับผมแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยเนาะน้ำมันหอยเท่ากับใส่ลงไปเลยครับลงไปเลย ลูบให้มันเข่านะครับทุกส่วนของไก่งวงนะครับเพราะว่าไก่งวง ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับมันอาจจะบ่เข้าเนื้อก็ได้นะครับผม อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่า ส่วนผสมนั้นก็แล้วแต่ทุกคนมักนะครับเฮาก็สามารถเพิ่มเติมก็ได้เนาะ ตอนผมนี่จะออกแบบรสชาติแบบ ขอหอมๆใบเตยนะครับจะได้ เวลากิน นะครับจะได้อร่อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจังได๋เฮาจะมักนะครับทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวเฮาก็จะมาเบิ่งในการขั้นตอนในการอบกันนะครับผมเดี๋ยว รอรอเบิ่งครับว่าจะอบออกมาสวยแค่ไหนครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกัน โอเคครับห้าชั่วโมงผ่านไปนะครับสำหรับการอบไก่งวงนะครับผมสีสันก็ออกมาค่อนข้างสวยนะครับ ผมจะอบจากไฟสองร้อยถึงสามร้อยนะครับปรับปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะได้ความนุ่มแล้วก็ความชุ่มชุ่มของเนื้อไก่งวงนะครับผมครับผมต่อไปก็จะจัดขึ้นโต๊ะนะครับ ถ้าชอบนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับช่อง Ann Aphichat Channel นะครับเดี๋ยว เจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ